สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาแข่งรถกันต่อนะครับ วันนี้ผมจะพานักดับเพลิงนะครับ ไปแข่งรถครับ ตัวนี้รถของเขาจะกลายเป็นรถสีดำเข้มเท่แต่ล้อขาวนะครับนะ ก็จะเล่นในหมวดไอเทมนะครับ โดยจะเล่นเป็นแบบว่าเป็นทีมสี่คนดีกว่านะครับนะ ก็เดี๋ยวเล่นสักสาม สามแมตช์แล้วกันนะครับ ดูกันสามหรือสี่แมตช์เนี่ยเดี๋ยวดูกันแล้วกันเนาะแต่ว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับมามาดูกัน มาดูกันว่าผมจะสามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะได้หรือไม่นะครับนะนักดับเพลิงครับวันนี้นักดับเพลิงนั่นมาวันนี้เราอยู่ทีมสีแดงครับมาดูกันนะครับปึ๊บเน็ตไปสิเออเน็ตไปปั๊บปั๊บโอเคนะครับตึงตึงไปออกตัวสวยครับสีแดงขึ้นนำโอ๊ยชนกันเองครับบาเรียป้องกันครับเอานึกว่าจะโดนไม่โดนเฮ้อันนี้ไปทำอะไรได้วะเฮ้ยขวางครับไม่ไม่แซงไม่แซงครับไม่สีน้ำเงินแซงครับขวางครับขวางขวางขวางเอ้ยมันโดนแซงไปแล้วเสียงอะไรวะเอ้ยอ๋อตอนนี้เป๋เล็กน้อยครับเป๋เล็กน้อยอย่าเลยในโตใช่ไหมติด speed โอ้ยมันมาตอนไหนวะโอ้โหตอนนี้สีน้ำเงินนำหมดทั้งสี่ทีมเลยครับทั้งสี่ตัวเลยครับก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสายฟ้ามาแล้วสายฟ้าไปอือไม่โดนเลยเหรอดูดสิ่งมาแล้วไปไปปึ๊บอือเอาแล้วตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สองได้แล้วไปเออเออเอ้ยกล้วยกล้วยกล้วยติด speed แล้วครับลูกนี้ไม่ใช่ลูกนี้ติดจังหวะนี้ครับติดฟุตบอลนี่มากนิดนึงครับยิงก็เลยมันมันป้องกันได้เอาไปกินนี่เนี่ยครับเรียบร้อยครับขึ้นนำที่หนึ่งตอนนี้รอบสุดท้ายครับเราจะประคองให้ได้ต้องปักอะไรมาวะเอ้ยอะไรมาไหนโตไปอืดอือนี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยเนี่ยโอ้อยู่ดีๆก็ขึ้นมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านไม่ได้ item อะไรเลยได้อยู่อันนึงไป speed ไปแล้วเฮ้ย ไม่สำเร็จแซงไม่ได้ยังแซงไม่ได้ ยังยังยังอย่าอย่า item ฉัน แหมแม่งได้กล้วยมาทำไมวะ โอ้ยปล่อยข้างหลังอะเอานั่นแหละสวยสวยสวย เอาแล้วอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว item item เอาระเบิดน้ำไปกินโอ้โหหมุน จังหวะไอ้เฮ้ยเฮ้ยแดงเยี่ยมมากเฮ้ยที่หนึ่งโอ้โห อืมสร้างบาเรียขวางไว้ เยี่ยมครับ เข้าที่สองครับ แหมพยายามขวางไอ้ตัวน้ำเงินข้างหลังไว้เมื่อกี้นี้ ได้ผลได้ผลครับได้ผล ชนะหรือเปล่าครับ แดงสองน้ำเงินสองถือว่าชนะไหมหรือยังไง อ่าเรียบร้อยครับ winner ครับชนะครับได้ขึ้นบนเวทีแล้วนี่ครับโอ้โห นี่ไงเป็นไงล่ะครับนี่นะ เยี่ยม สุดยอดครับทีมแดงครับชนะไปนะครับ เราก็พยายามเต็มที่เลยเมื่อกี้นี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย ขึ้นนำมาแบบแทบจะตลอด อืมนะครับ โอ้แต่ภารกิจวันนี้นี่เป็นทาง Time Attack นะครับเราไม่เล่นครับ มันไม่มันครับ อัดคลิปไม่มันครับมาไปลุยกันต่อครับ เราพานักดับเพลิงครับไปลุยกันต่อครับจะสามารถช่วยทีม คว้าชัยชนะได้อีกหรือไม่นะครับไปดูกันนะครับ ตึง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  รอบนี้ย้ายมาอยู่ทางด้านทีมสีน้ำเงินนะครับ อืม ตึง ตึง ตึงไปอือออกตัวน้ำไม่แดงขึ้นดำเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย อะไรมาเนี่ยระเบิดสีน้ำเงินเอา ข้างหน้าไม่มีสีแดงครับจะยิงระเบิดซะหน่อยอุ้ยเกือบไปเกือบยิงเพื่อนตัวเองครับตอนนี้ เกือบไปนิดนึงอะ ได้มาระเบิดคู่เลยเหรอได้ได้เก็บไว้ครับถ้าโดนแซงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นได้ใช้ครับ อ่ะตอนนี้ขึ้นน้ำนี่นะ ขึ้นน้ำไม่ได้ใช้ง่ายๆครับ ใครมาวะเพื่อนเราเอง เดี๋ยวชนกันทำไมโอ้ อะไรแป๊บๆวะ เอ้ยเกือบโดนเอ้ยเอ้ย <laughs> ตอนนี้เราวิ่งนำโด่งอยู่โบย ยังไม่มีสีแดงโผล่มาครับตอนนี้ นำไปเรื่อยๆยังนำไปเรื่อยๆครับ มานิ่มๆมานิ่มๆครับ สีแดงตามหลังมาแล้วตอนนี้สองคัน โอ้ยโดนแล้วเว้ยโอ้ยยัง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 แซงไม่ได้ยังแซงไม่ได้ <laughs> ยังนำอยู่ครับยังนำอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ายรอบนี้โดนแซงแน่นอนเลยครับชอบโดนยัง เอ้ยยิงพลาดเอาไป ปึ้งเข้าไปไปไหนเราเออจะไปไหนแล้วนะครับ เออโดนอีกโอ้โห โอ้ยสีแดงอยู่ใกล้ๆไหม โอ้โหสาใช้ไม่ได้ผลเลยเนี่ย โอ้ยโดน พอพลาดก็พลาดยาวแล้วคุณผู้ชมครับพลาดก็หลุดเยียวมาไกลเลยดูดิลงมาแปดเลยอะถ้าพลาดอะ สีแดงสีแดงหาสีแดง ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปเพื่อน ขึ้นไปเพื่อนอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ขึ้นไปเพื่อน สีแดงไหนวะเจอแล้วสีแดงไป นั่นแหละเก็บสีแดงไปแล้วตอนนี้ ไปเลยเพื่อนนำไปเลยนำไปเลยเขาจะใช้ได้เพื่อน เราจะป้องกันหลังให้เอง เราจะป้องกันหลังให้เองเพื่อน ไปเลยเพื่อนไปเลยนำไปเลยเพื่อน ไอ้ไอ้สีแดงไปเดี๋ยว เฮ้ยมันจะเก็บ item กับเราใช่ไหมครับ เฮ้ย เราต้องเบียดมันเออมันเอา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 เออเออเอออยากได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ระเบิดมาครับ ตืดจืดเยี่ยมครับโอ้โหเข้าที่สองแล้วครับส่วนเพื่อนนั้นนำโด่งมาสบายๆเข้าที่หนึ่งไป ไง น้ำเงินสองแดงสองอีกแล้วครับ รอบนี้ใครจะขึ้นเวทีน่าจะเป็นน้ำเงินทีมเราหรือมั้งนะใช่ไหม น่านครับอ่าเรียบร้อยครับ ตัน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 นี่ครับโอ้โหมีนักดับเพลิงสองคนขึ้นเวที นี่ครับเป็นไงล่ะที่สองครับเดี๋ยวเรา เปลี่ยนรถกันดีกว่า เราไปเปลี่ยนรถกันนะครับไปที่โรงรถครับ ไปที่รถนะครับแล้วก็เปลี่ยนรถกันนะครับ เราใช้เป็น กระต่ายแล้วกัน วิ่งมาครับกระต่ายขาวครับ นี่นักดับเพลิงขี่กระต่ายครับแม่ คิคุเหลือเกินนะฮะอ้าวไปนักดับเพลิงครับ แม่น่ารักเหลือเกินครับ ดูกันว่า กระต่ายจะสามารถช่วยทีมได้หรือไม่นะครับ กระต่ายขาวนะครับนี่กระต่ายขาว หน้าตาจริงจังมากกระต่ายขาว ตอนนี้ย้ายมาอยู่ทีมสีแดงครับ ผมว่าเดี๋ยวเล่นซีแมตช์แล้วกัน ผมว่าอีกรอบอีกรอบนึงน่าจะเข้าทีมสีน้ำเงิน เดาว่าอย่างนั้น แมตช์ที่สามครับแมตช์ที่สามมาดูจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่คว้าชัยชนะได้หรือไม่ครับ ไปมือกระต่ายมาแล้วอืมเฮ้ยน้ำเงินนำเว้ยน้ำเงินมันนำเว้ย โอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อะไรพวกนี้ฮะ เฮ้ยเราเรานี้น้ำเงินมาแรงเว้ย ไปแล้วจ้า แซงไปแล้ว แต่บาเรียครับ ไม่ได้กินกันหรอก ฉันมีบาเรียไม่ได้กินฉันหรอก กล้วย แจกกล้วย ตรงนี้แหละ ว้าย ยังอยู่ยังอยู่ โค้งตรงนี้ปุ๊บมันจะเจอกล้วยฉัน เอากล้วยไปกินนี่แหละครับเราต้องให้อย่าให้มัน เฮ้ยใครตามหลังมาวางกล้วยเลย เอ้ย ดีมากเพื่อนตามไป อย่าให้มันนำไกลมากนะตามเพื่อนตามมา แซงไม่ใช่โค้งเข้าโค้งเข้าโค้งไม่ใช่แซงเอ้ยไม่ทันครับโอ้โหตอนบาเรียไม่ทัน ใครนำวะน่ะ ทีมเรานำอยู่นี่หว่า โอ้อะไรนักหนาวเนี่ย เฮ้ยทีมเรายังนำอยู่ครับน้ำเงินตามไปบานเลยครับโอ้โห ทำไมมันโดดลอยน้ำบ่อยจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเอ้าไปได้แล้วมานี่มานี่มานี่ อะไรวะเนี่ย อะไรสักอย่างนี่แหละ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ใช้เลย ติดไอพ่นไปแล้ว อืม อยู่ไหนวะน่ะอุโมงค์น้ำเอาไอ้นี่ไปกินลอยไหม ไม่ลอยเว้ย โอ้โหสีน้ำเงินขึ้นนำทุก คันเลยเหรอ เอาระเบิดไปกิน โดนไหม โอ้ย อะไรกันนี่ <laughs> ทำไม รอบนี้โดนแต่แบบลอยขึ้นบนหมดเลยครับ ตามมาแล้ว แสงพรวด มาแล้วไอ้กูมาแล้ว เอากล้วยไปกิน โดนแล้ว โดนทั้งระเบิดโดนทั้งน้ำรอบนี้กระจุยกระจายมากเลยครับโอ้โหอะไรกันเนี่ย ปล่อยไปแล้วโดนใคร โดนตัวหนึ่งแล้ววะ โอ้โหน้ำเงินเข้ามาว่า เราจะไม่เข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยสามสองหนึ่งโอ้โหดูโอ้โห ทีมน้ำเงินเข้าครบเลยครับ เอาทีมแดงไม่เข้าเราเข้าคนเดียวด้วยเหรอ อะไรกันเนี่ยนี่เราสู้คนเดียวเหรอเนี่ย ตายจริงงานนี้ โหดร้ายมากครับโหดร้ายมาก ไม่ไหวไม่ไหว ดูดิทีมแดงหายไปไหนหมดอ่ะ ทำไมเหลือเราคนเดียวอ่ะ ตายจริงงี้ครับ มา ขออีกนั่นหนึ่งอีกอีกแมตช์หนึ่งแก้ตัวครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะเข้าไปสู่ทีมสีน้ำเงินนะเดาว่าอย่างนั้นนะไม่แน่ใจ หนึ่งสองสามไปมา อีกสักทีหนึ่งครับครั้งสุดท้าย ของคลิปนี้นะครับดูว่าจะได้ สีอะไรนะครับหมุนดิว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  ดิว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  ต้องหาทางมองหน้าด้วยนะอ่ะสีน้ำเงินจริงด้วยนะครับโอ้โหมาดูว่าสีน้ำเงินทีมนี้จะเก่งเหมือนทีมที่แล้วหรือเปล่านะครับ โอ้โหแต่เมื่อกี้นี่แบบว่ารู้สึกเหมือนสู้อยู่คนเดียว แล้วก็เดี๋ยวก็ลอยเดี๋ยวก็ลอยอ่ะ โดนทั้งระเบิดโดนทั้งน้ำลอยแบบสนุกมากเมื่อวานเมื่อวานเมื่อกี้เนี่ย ตาเมื่อกี้นี่ไม่ไหวจริงยอมแพ้ ไหนโตปั๊บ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 อะไรเดี๋ยวโผล่มาก็ลอยแล้ว <laughs> อะไรกันวะ โผล่มาก็ลอยแล้วอะ ติดสปีด เวลาอย่างน้อย อย่างน้อย ดูด อืมมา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 สิอะไรนำอยู่อะ นำใช่ไหมเอานี่ไปกิน หลบได้อีกแสงแสงเห็นเห็นเนี่ยแสงกันดื้อๆเนี่ยแหละอะไรใครวะลอยกะ มันขยันลอยจังวะทำไมคนอื่นไม่เห็นลอยวะลอยกะ ลอยไหมทำไมของของคนอื่นแล้วไป เอาละติดสปีด ทางโค้ง สีแดงนำเหรอเอาไปกิน ปุ้ม ไม่มีบาเลีย เอานี่ไปกินก็ได้เอา โอ้โห ขยันลอยจ้างนะเดี๋ยวก็ลอยน้ำเดี๋ยวก็ลอยระเบิดโอ้ยโอ้โหโดนจนได้ครับ น้ำเงินอยู่นี่เพียบเลยไอ้แดงอยู่นี่เพียบเลยเอาไปกินเรียบร้อยลอยสามตัวรวด เยี่ยมครับขึ้นน้ำแล้วตอนนี้ อะไรมาไม่รู้บาเลียกันก่อนอืมได้ผลเอามาอีกแล้วไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว แดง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  วางกล้วยละ อือหือยังแซงเข้ามาได้เหรอ ติดสปีดหนีแล้วจ้า ได้บาเลียมา ต้องดูดีจะโดนอะไรจะได้ป้องกันทัน อะไรมาไม่รู้บาเลียกัน สวย เอาแล้วเว้ยนำอยู่เว้ยนำอยู่เว้ยนำอยู่เว้ยตัวแทนหมู่บ้านโอ้โหอีกที่เหลืออยู่ไหนหมดน่ะเพื่อนเพื่อนเราลอย กันไม่ได้นี่หว่านี้ โอ้โหอันนี้ต้องใช้ทางฟ้าอ้าว เอ้ยเอ้ย เอ้ยยะ มันต้องอย่างนี้ <laughs> ที่หนึ่งครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้ แม่งดูดูมันสะใจ <laughs> นะครับ <laughs> เฮ้ยตัวแทนหมู่บ้านครับเข้าที่หนึ่งกันสำเร็จครับ โอ้โหดูดูเพื่อนๆเราหน้าตาเหมือนกันหมดเลยครับเป็นไงล่ะนะครับ นี่ครับนักประจนภัยไม่ใช่นักประจนเพลิงครับตัวแทนหมู่บ้าน เรียบร้อยครับชนะได้ครับสีน้ำเงินนะครับโอ้ยเหนื่อยนะครับอุ้ยเหนื่อยนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับเล่นไปสี่ตาครับอ้าวชนะสามแพ้หนึ่ง ตอนที่แพ้เนี่ยก็แพ้แบบแพ้แบบลุยเลยครับแบบ ไม่มีสีสีแดงเลยที่สีอันดับแรกสีน้ำเงินหมดเลยเละหมดเลยนะครับ ส่วนตาสุดท้ายก็คว้าที่หนึ่งได้สำเร็จ เยี่ยมมากครับตัวแทนหมู่บ้านนะครับ เอาละครับก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ